X-Max 300 เดิมๆเลยนะคะ ออกมาใหม่ๆ ยังไม่ได้แต่งนะคะ ยังไม่ได้โหลด ยังไม่ได้ปาดเบาะ มาดูกันนะคะว่าผู้หญิงสูง 165 จะขับได้หรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือเคยให้ฉันทรมานเลิกกันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแค่ทางไปไป